เนี่ย ข้างทางเยอะแยะ ผักอันนี้นะ คำใหญ่ๆ เอา โป่มๆ ซะ สะเดา
นี่ เด็ดมาแบบนี้เนาะ มันสิเป็นยาไหมจ๊ะ จะเป็นขนแบบนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อายสิพาพี่น้องมาเก็บผักเสี้ยนจ้ะ โอ้ย นั่งทากสะระเบอนี่ <laughs> อยู่หลังสวนเจ้าของเนาะ ผักเสี้ยนฝรั่งเศสเด้อจ้ะเด้อ ก็มีหลายคนเนาะเพิ่นส่งข้อความมาหาอาย แล้วก็ทักมาบอกอายว่าน้องอายมันบ่แม่นผักเสี้ยนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอายก็ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้อายเด้อจ้ะเด้อเนาะ ทักบอกอายได้นะ อายก็ฟังเนาะ แต่อายก็สิบอกว่าอันนี้ก็เป็นผักเสี้ยนเด้อจ้ะเด้อ ผักเสี้ยนอีกหนึ่งชนิดที่มันบ่เป็นที่แพร่หลายสำหรับคนที่เพิ่นเก็บหั้นนะ ส่วนมากที่อายไปเบิ่งคลิปใน YouTube นะ มันสิเป็นภาษาฝรั่งเศสหมดเลย มันเป็นภาษาฝรั่งเศสหมดเลย อายก็บ่รู้ว่าคนอื่น คนไทยคนอื่น คนนิยมสิเก็บหรือบ่เนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็นอีกหนึ่งชนิดที่อยู่ตระกูลเดียวกันกับผักเสี้ยนเนาะค่ะเนาะ รสชาติแซ่บเด้อจ้ะ มาเปรียบเทียบกันบ่ได้ เพราะว่าอายบ่เคยกินผักเสี้ยนตัวนั้นเนาะจ้ะเนาะ ผักเสี้ยนตัวนี้สิเกิดขึ้นตามฮ่มไม้จ้ะ ตามแบบนี้มันเกิดขึ้นหลาย มันเป็นวัชพืชที่กำจัดยาก บ่แม่นแค่สปริงไทม์ที่มันเกิดเนาะจ้ะเนาะ มันเกิดทุกฤดูเลย ทุกฤดูเนาะ มันชื่อว่า Lampsane เนาะ Lampsane common เนาะ อายก็บ่รู้ว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ผักเสี้ยนตัวนี้สามารถกินดิบกินสุกก็ได้เนาะ ฝรั่งเขาก็จะนิยมเอาทำเป็นซุปจ้ะ เขาจะเฮ็ดซุปคล้ายๆกับสปินัช อันนี้คือพ่อใหญ่เพิ่นบอกอายนะ ก็คือคล้ายๆกับผักโขม ดอกพวกใบอ่อนๆมันเขาก็จะเอามาผสมกับสลัด เพื่อสิกินแบบซีซ่าสลัดหรืออย่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะ โอเค พี่น้องจ๋า มื้อนี้อายจะทำเมนูข้าวปุ้นน้ำซาวพาพี่น้องกินนะจ๊ะเด้อ อายก็เลยว่าจะเก็บผักเสี้ยนตัวนี้นะเอาไปลวก เพราะว่าอายลวกกินแล้วเด้อจ้ะ มันค่อนข้างที่จะอร่อยเนาะค่ะเนาะ โอเค พี่น้อง เราไปกันเลยค่ะ
คือผักเสี้ยนฝรั่งเศสเนาะพี่น้องจ๋า ลักษณะ 1 ปีกกมันสิได้ประมาณนี้จ้ะ ฝรั่งเขาจะนิยมกินตอนที่มันน้อยๆแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันจะเทสตี้ คือรสชาติมันจะดีกว่ากันเนาะ แต่ว่ามันโตขึ้นมาสามารถกินยอดได้คือกันนะจ๊ะ ดอกมันจะเป็นสีเหลืองจ้ะ ดอกมันจะมีสีเหลือง แล้วก็ข้างเทิงดอกมันน่ะจะเป็นคล้ายๆกับส้อมแทงขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ดอกมันยังบ่มีจ้ะ อายบ่สามารถให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะจ้ะเนาะ อายก็เลยจะให้พี่น้องเบิ่งแค่ลักษณะต้นของมันที่อายเคยเก็บเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตอนมันน้อยค่ะ ตอนมันน้อยแบบนี้มันก็ยังบ่มีฮูเนาะ เด็ดออกมาแบบนี้ ลักษณะมันก็จะเป็นขนแบบนี้ คล้ายๆกับต้นแรดิชจ้ะ คล้ายๆกับต้นแรดิชเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สรรพคุณหลายเด้อจ้ะเด้อ คืออายบอกว่าฝรั่งเขาจะนิยมเอาไปกินเป็นเฮ็ดซุปคือกับผักโขมเนาะ อันนี้ก็คืออายก็ให้พ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งวิดีโอนำอาย อ่านให้อายฟังหั้นนะ เพราะว่าอายก็ฟังภาษาฝรั่งเศสบ่เป็นหั้นนะ พอเฮาเด็ดมาแบบนี้ เฮาเด็ดมาปุ๊บเนาะพี่น้องจ๋า มันก็สิเป็นขนแบบนี้ ใบมันจะแตกต่างกับผักเสี้ยน โตที่คนไทยเก็บอ่ะ ตรงนี้จ้ะ เห็นพี่น้องเห็นบ่มันจะคือกันแค่ตรงนี้เนาะแต่ว่าตรงข้างล่างมันจะเป็นใบต่อลงมาเนาะมันจะไม่คล้ายกันมาก ลักษณะใบข้างหลังก็เป็นขนแบบนี้เนาะค่ะเนาะขนจนฮอด ก้านของมันพุ่นจ้ะอันนี้คือลักษณะใบของ ผักเสี้ยนฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะผักเสี้ยนฝรั่งเศสอีกหนึ่งชนิดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพี่น้องบัดสิเข้าใจผิดว่าอายเก็บผิดอายก็ขอบคุณความห่วงใยที่พี่น้องมีให้อายสิเป็นแบบนี้จ้ะ มันน้อยส่ำนี้นะมันจะยังไม่มี รูเด้อค่ะเด้อถ้าสมมุติว่ามันโตขึ้นมามันจะมีรูเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันจะมีขนค่ะผักชนิดนี้มีคู่เหมือนแต่ว่าไม่ใช่คู่เหมือนที่เป็นพิษคู่เหมือนที่กินได้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือตรงที่อายเก็บจ้ะสามารถเอามาคั้นส้มก็ได้ คือกันนะจ๊ะเด้ออายก็ไป ส่งไลน์หาพี่ว่านพี่ว่านมันคือยังบ่เป็นอายลืมว่าอากาศบ้านอายมันบ่ได้ฮ้อนนะ2มื้อมื้อนี้เริ่มเป็นแล้วจ้ะส้มแล้วเห็นเนาะนี่คือลักษณะของมันเนาะอันนี้มีเพลี้ยจ้ะ มันสิเป็นประมาณนี้จ้ะผักเสี้ยนฝรั่งเศสเดี๋ยวอายสิขึ้นภาษาให้เนาะเนาะ ลำต้นมันจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้เนาะ เป็นขนขึ้นมาจ้ะขนขึ้นมา ลักษณะใบที่แตกต่างจากผักเสี้ยนตัวนั้น ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะคล้ายๆกับผักกาดป่าลักษณะใบจะคล้ายกับผักกาดป่าเนาะค่ะเนาะ รสชาติแซ่บเด้อจ้ะเด้อแซ่บจะคล้ายๆกับผักโขมเป็นผักป่าชนิดหนึ่งที่อายว่ามันแซ่บเนาะชิมแล้วก็แซ่บเดี๋ยวอายสิแปะลิงก์ของพ่อใหญ่ฝรั่งเศสเพื่อพี่น้องอยากศึกษาเพิ่มเติมผักในฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหนังสือที่เพิ่นให้อายมามันก็บ่ได้มีครบทุกอันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นกกที่มันกำลังจะมีดอกนะจ๊ะเนาะใบมันจะคล้ายๆกับหญ้าขิวบ้านเฮาเลย ใบมันถ้าใบน้อยๆนี่ป่งมาแบบนี้มันจะเป็นใบแบบนี้นะคะเด้อเป็นใบเดี่ยวแบบนี้แต่ว่ากึ่งกลางมันจะมีอันนี้แทรกเข้ามาทุกสั้นนะที่มันเกิดมามันจะมีอันนี้แทรกขึ้นมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ดอกมันถ้ามันมีดอกเนาะถ้ามันมีดอกมันสิเป็นสีเหลืองนะคะเด้อแต่ว่ายามนี้นะ ดอกมันยังบ่ออกมาเนาะค่ะเนาะเคยบอกเด้อจ้ะเด้อ สามารถกินดิบก็ได้สุกก็ได้เนาะค่ะเนาะเฮาเด็ดมาตรงนี้ เห็นแบบนี้มันจะเป็น ยางเนาะแล้วก็มันจะมีรูค่ะ อาจจะบอกว่าเป็นผักที่แซ่บจ้ะ แต่อายเห็นฝรั่งผู้หนึ่งเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดชานำเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดอิหยังเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะต้นใหญ่ขึ้นมาเนาะอันนี้คือต้นใหญ่ขึ้นมาสิเป็นแบบนี้จะแข็งขึ้นมาแบบนี้แต่ลักษณะใบมันก็คือเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเนาะยังเป็นแบบนี้ก็คือกก ใบใหญ่ๆตรงนี้คล้ายๆหัวใจแล้วก็จะมี2อัน3อันเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นขนแบบนี้อายขอบคุณทุกคนที่ทักมาบอกชื่อเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าผักบางชนิดน่ะอายบ่รู้จักชื่อมันเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นเว้าเป็นภาษาฝรั่งเศสบัดนี้อายก็บ่รู้ว่าสิเว้าแนวใดหั้นนะ อายก็ไปเบิ่งๆๆๆแล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินแนวใดแนวใดแล้วอายก็สิมาเฮ็ดพาพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ เด็ดมาแบบนี้เนาะมันสิเป็นยาไหมจ้ะ จะเป็นขนแบบนี้ ผลออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ใบจะเป็นประมาณนี้ นี่จ้ะ แซ่บเลยจ้ะ อายก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าผักเสี้ยนอันนั้นกับอันนี้อันใดแซ่บกว่ากัน เพราะว่าอายก็ยังบ่เคยเก็บผักเสี้ยนตัวที่พี่น้องเก็บอะนะ นี่ค่ะ สิเป็นแบบนี้เนาะ เกิดตามร่มแบบนี้ กกน้อยของมันบางอันก็คือ อายสิบอกว่าตอนที่มันเกิดขึ้น อายเบิ่งอะนะ ฝรั่งเพิ่นเก็บนะ ตอนที่น้อยๆนี่ ผักเสี้ยนฝรั่งตัวนั้นก็มีขนคือกันจ้ะ แต่ว่ามันจะลำต้นบ่ใหญ่ปานนั้นหั้นนะ เด็ดไปค่ะ แลม อิหยังนะ Lampsane จ้ะ Lampsane เนาะ นี่ กกน้อยมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานเนี้ยไปย่างป่าเห็นเห็ดเบื่อ ดีใจ ดีใจ เออ เห็ดเริ่มออกแล้ว เพราะว่าขนาดเห็นแค่เห็ดเบื่อเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มันสิคล้ายๆกับผักโขมคืออายว่าเนาะค่ะเนาะ อายก็พอแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าอายมีแรดิช อายลกแรดิชมาจากสวนเนาะค่ะเนาะ หัวมันใหญ่เนาะ อันนี้เป็นหญ้าเนาะค่ะเนาะ โอเคพี่น้องค่ะ ไปกินข้าวนำอายบัดนี้ เสร็จแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลวกเสร็จแล้วจ้ะ แห้งลวกแห้งคือผักโขมแห้ง คือแห้งกลิ่นมันอะนะ นี่เนาะ มันสิเป็นหัวแบบนี้พี่น้อง นี่ก็เป็นสะเดาเนาะ เดี๋ยวอายสิเทน้ำซาวนะเข้าไปกิน สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีอีกรอบนะจ๊ะเนาะ มากินเด้อบัดนี้นะ เบิ่งเนี่ย เป็นเส้นที่มาจากไทยจ้ะ ปัด เทลงเลยจ้ะ โอ้ย ฮ้อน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  สูตรเคยเฮ็ดแล้วเด้อจ้ะเด้อ อุ้ย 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 อย่า อู้ อู้ ล้น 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 ล้นบ่ บ่ล้นหรอกเนาะ สดก็ได้ อายเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่ง แซ่บสูตรนี้นะ บ่เข้มข้นดอก แต่ว่ามันเลิศ แค้น เบิ่งหอย หอย หอยจ้ะ หอย เค็มอยู่เด้อ น้ำซาวเลิศๆจ้า โอ้ย อย่าเพิ่งหก อย่าเพิ่งเหี่ยนะ ผักล้น ข้าวปุ้นนี่บ่ค่อยเลิศปานใดนะ เพราะว่าเป็นข้าวปุ้นจากไทย ข้าวปุ้นเส้นเวียดนามอายสิมัก เพราะว่ามันเส้นใหญ่นี่มันเส้นน้อยมากพี่น้องจ้ะ บ่ต้องให้มันเข้ากันหลายดอกจ้ะ ให้มันไปรวมกันอยู่ในท้อง แรดิช อายสิบอกว่าแซ่บจ้ะ แรดิชที่เฮาป่นมันสิแซ่บกว่าตัวมันซื้อมันสิ นั่น อายกินผู้เดียวเหรอเด้อจ้ะตอนเที่ยง เทื่อหนึ่งแล้ว อายรีดผ้าได้ซะมื้อนี้ รีดผ้าก่อนที่สิไปเก็บผักนะ อันนี้คือผักฟันสิงโตนะจ๊ะ มีคนอายถามว่าผักฟันสิงโตนี่มีจักชนิด อายคิดว่ามีสองชนิดนะ แต่อายบ่แน่ใจเด้อจ้ะ ให้คนที่เพิ่นฮู้นะเพิ่นมาตอบ อายคิดว่ามีกกแดงกับกกขาว กกขาวนี่มันสิเป็นใบแบบนี้ คล้ายๆกับว่ามีตัวผู้กับตัวเมียนะ กกอันนี้มันสิยักแบบนี้ กกแดงๆนะ แต่ก็บ่แน่ใจเด้อจ้ะ แต่เป็นความสังเกตจากอายนะ เพราะว่าในหนังสือเพิ่นบ่ได้บอกหั้นนะ กินต่อไม่รอแล้วนะ สะเดา อายมักจ้ะ ระบายดีคัก เห็นว่าน้ำบ่ใสแบบนี้นะ แซ่บเด้อจ้ะ ใส่กะปิพร้อม หวาย หอย ถ้าแบบบ่หกๆ มันนี่มันบ่แม่นช่องอายจ้ะ มันกินแบบหกๆ เอามาตั้งโชว์ เห็นแล้วมีแฮง ตั้งไว้ในโต๊ะ ถึง ผักโขม ผักเสี้ยนไหม ว่าเผ็ด ตกใจ อายคิดว่าผักเสี้ยนชนิดเนี่ยดอกบ่เป็น เป็นแล้วเด้อพี่บ้าน เพราะว่าตรงอายอยู่ในฝนตกคุมื้อ มันบ่ฮ้อน มันบ่ถืกฮอดแดดเนาะ มันก็เลยยังบ่เป็น มื้อนี้ไปซิมเบิ่งส้มแล้ว พี่น้องถ้ากินแล้วเด้อ อันนี้เบิ่งเราบ่ได้กินหรอก เดี๋ยวอายสิบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ คนที่สั่งแรดิชตอนอายเมือเนาะ เดี๋ยวจั่งสั่งอาย เดี๋ยวอายสิแอดไลน์อัตโนมัติเลยจ้ะ อายสิส่ง ราคาเท่าใด เดี๋ยวอายสิบอกอีกเทื่อหนึ่งตอนที่อายอยู่ไทยเนาะเนาะ อายสิบอกว่าขึ้นทุกกกเลยจ้ะ ที่มันน้อยนี่เพราะว่าอายหว่านเอา แล้วมันถี่ มันเบียดกันเด้จ้ะ อันนี้ผัดเขาจะยอดเป็นหลุมๆ มาเลยใหญ่ แต่สิบอกว่ารสชาติที่เราปลูกก่อนมันสินั่นมันแซ่บกว่าตัวเราซื้อเราซื้อนี่มันสิเป็นฟอๆนะอีหลีได้บ่แม่นอยากพรีเซนต์ บ่ผิดหวังล่ะไปปลูกอยู่ไทย เอาเสียเมื่อจาก100ห่อ เอาเมื่อให้แม่ปลูกเบิ่งนำ สะเดาดาวดัก อือหือ อะต้มขนมจีนนะครึ่งห่อ ห่ออร่อยกำนะ กินสองเทื่อ อายเป็นคนที่มักกินน้ำซาวอายว่ามันแซ่บ แซ่บแห้งของนะ แรกคือว่าตำแย่ได้ที่แซ่บอันนี้แซ่บกว่าจ้ะสะเดาก็แซ่บ แซ่บมาก ตัวฟันสิงโตนี่ไม่ค่อยแซ่บปานใดเด้อ มันก็แซ่บของมันแหละ ตอนกินที่ยังบ่ต้มนะ สิออกฝาดๆต้มมาบ่มีรสชาติเลย แขกรับเชิญมาจ้ะ แซ่บไหม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินน้ำอาย ขิง เนี่ย ข้างทางเยอะแยะผักอันนี้นะ คำใหญ่ๆเอา โป่มๆซะ หอย มีคนถามอายว่ารู้จักพี่ไหมไทยบ่อยู่ไกลลาวบ่เพราะว่า เจ้าสองคนคล้ายๆกันเลย <laughs> อายก็มักลาวเด้อจ้าอายก็มักเบิ่งลาวบ่อยู่ใกล้อายบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่เมืองใด สไตล์คือกันเลย คนคือกัน หอยชนิดนี้นะ แกงก็แซ่บหอยสังน้อยนะไอ้กินอยู่เกาหลีนะ สะเดา สิไปแกงใส่หมูแล้วบ่เนี่ย เก็บไว้อายเห็นแล้วอายออนซอนหญ้าอียืดก็อายก็ออนซอน เต็มอยู่ฝนมันตกหั่นนะ แล้วบัดนี้หญ้ามันขึ้นเนาะมันเลยงาม อายก็สิค่อยๆลกกินไปเพราะว่า อายสิเอาลงใหม่นะ ว่าง่ายๆปลูกรอบนี้นะปลูกกินใบมันซะ โอ้ยแซ่บ ใส่กะปิหอมๆแซ่บหลาย ตอนแรกสิจัดจานนะ บ่คิดว่าสิไปลกแรดิชมากินก็เลยเอามาวาง มันเหลือเห็ดสิออกน้อยไปหาเห็ดแล้วจ้ะ ทางบ้านอายนะอำเภออายยังบ่ออกเลยจ้ะอำเภออื่นมันออกแล้ว บ้านอายแล้ง ฝนบ่ตก หว่านข้าวก็ฮอดบ่ถูกฝน แซ่บเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอายเด้อจ้ะเด้อ ว่าบอกชื่อผักบ่ว่าหยังเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ คุยกับอายได้เด้อจ้ะเด้อส่งมาทางเพจสาวสกลคนมักกินบ่ต้องติดตามอายก็ได้เพราะว่าอายบ่ได้ลงคลิปดอกจ้ะบ่ค่อยได้ลง อายเฮ็ด เพจตัวนั้นขึ้นมานะแรกๆเลยนะ อายไปหาเห็ดอยู่สวีเดนเนาะ แล้วมัน บ่แม่น อยู่เกาหลีแล้วมันนี่มี น้องเพิ่นอยากส่งรูปมานะอายก็เลยสร้างขึ้นมาจ้ะเพื่อที่สิให้คนถาม อันใดอายรู้บ่รู้บัดนี้เนาะ เพราะว่าเดือน2เดือน3เดือนผมจังลง วิดีโอนึง แต่ก็ขอบคุณแทนแม่น้องเอวาเด้อจ้ะเด้อ ที่อุดหนุนเนื้อโคกุนแล้วก็ครีมของ น้องอุ้มอิ่มจ้ะ สะเดา ต้มกะปิในตอนพญาประยุ Yes darling you can come.
Why?
Where you want to come? Go.
Sibo?
<laughs> เนี่ยกระเด็นใส่หัวอาย คำใหญ่ๆ เออสามยอด อิ่มแล้วเด้อบัดนี้นะโอ้ย ไปบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ หวยก็จะแม่นบ่อยากออกเด้อ ตกใจแล้วจ้ะ พี่บ้าพัก ไอขอขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวเป็นหมู่หลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย